ดีครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับยามสายวันนี้นะครับนะสำหรับวันนี้ครับก็มาขอซ้ำรุ่นพรพรหมประสิทธิ์อีกสักหนึ่งรอบนะครับนะผมบอกเลยว่าอันนี้คือแกะชุดสุดท้ายของลังแรกนะครับแกะชุดสุดท้ายของลังแรกนะครับเราจะมีต่อลังที่2อีกนะครับนะฮะตอนนี้ลุ้นเหลือเพียงแค่6ลุ้นนะครับพี่นะผมขออนุญาตมาแกะให้พี่น้องได้รับชมมาเลือกกันอีกรอบนะครับนะลุ้นผมเหลือแค่ 6-7 ลุ้นนะครับย้ำว่าวันนี้นะครับลุ้นละ450 บาทเท่านั้นพี่ลุ้นละ450 บาทนะจัดโปรให้พี่น้องนะครับวันที่9เดือน8นะฮะหรือวันที่9เดือนรวยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาสนใจรายการไหนครับสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะวันนี้ก็จัดเต็มนะพี่นะจัดเต็มเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุยกันที่รายการที่1กันเลยนะครับนะมาลุยรายการที่1กันเลยครับนี่ฮะวัดจัดสร้างพี่นาของปู่มหาศิลาเราเองนะครับนะเรามาแกะรายการที่1กันเลยครับ เปิดออกมาครับรายการที่1เปิดออกมาครับ เนื้อมหาชนวนมวลสารรุ่นลงยาพี่นะรายการแรกพี่นะเนื้อผิวสวยๆอย่างนี้เลยนะครับหมายเลขโค้ดเบอร์2082ครับรายการนี้400 บาทนะครับนะรายการที่1นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับ นี่ฮะรายการที่2พี่นะครับรายการที่2เปิดออกมาครับเป็นเนื้อนวะลงยาลุ้นสีพี่โอ้โหนวะออกตั้งแต่หัววันเลยครับนวะออกตั้งแต่รายการที่2เลยครับนวะลงยาเขียวเหนียวซับพี่หมายเลขโค้ดเบอร์700นะฮะหมายเลขโค้ดเบอร์700พี่โอ้โหรายการนี้สุดจริงครับพี่นะฮะสุดจริงรายการนี้นะฮะลงยาเขียวเหนียวซับรายการนี้พี่700 บาทเหมือนเดิมนะฮะ700 บาทเหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะครับลาลุยกันต่อรายการที่3ครับ รายการที่3พี่มาลุยกันพี่ รายการที่3เปิดมาครับพี่นะฮะรายการที่3เปิดมาครับ ลงยาฟ้าทองระฆังพี่หมายเลขคนเบอร์1439ครับหมายเลขคนเบอร์1439นี่พี่รายการนี้พี่500 บาทนะครับนะลงยาพิเศษลงยาฟ้า พอกากเพชรนะฮะโรยเพชรนะฮะหมายเลข4ครับรายการที่4มาลุยกันต่อครับ รายการที่4ครับเราเปิดออกมาครับนะเปิดออกมาพร้อมกันพี่โอ้โหเป็นทองแดงผิวลุ้งครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเลขค้นเบอร์1633นะครับผิวรุ่นนี้สวยมากครับเหมือนเหนือดวงแรกเลยนะฮะผิวเหมือนเหนือดวงหนึ่งของหลวงปู่มหาศิลาเลยครับนะนี่ฮะพี่ดูผิวนะครับนี่นะครับ สวยจริงฮะสวยจริงนะครับรายการนี้นะฮะพี่นะ นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อรายการที่5กันเลยครับรายการที่5เปิดมาครับน้ำเพียวเนื้อเพียว400นะครับ400บาทนะครับเจอใครจับคู่เนื้อเพียว3องค์ผมให้ 1,000 บาทนะครับเอาไปฝากญาติพี่น้องได้ญาติผู้ใหญ่พี่นะฮะของปู่มหาศิลายังไงก็ สุดอยู่แล้วครับนะนี่ฮะเปิดมาครับรายการที่5เปิดมาเลขโค้ดเบอร์250ครับเลขโค้ดเบอร์250นะครับนะลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่นะครับรายการที่5นะครับ500บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อพี่นะครับรายการที่6ครับพี่ รายการที่6เราเปิดออกมาครับรายการที่6เปิดมาโอ้โหเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะพี่นะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับนะ นี่ฮะเนื้อสามกษัตริย์ครับหมายเลขค้นเบอร์228พี่เลขค้นเบอร์228ครับเนื้อเงินทองหน้าพี่นะครับเนื้อสามกษัตริย์เงินทองหน้าพี่นะฮะองค์พระพรหมสีเงินนะครับฐานสีนาคนะครับพื้นสีทองสีเงินพี่โอ้โห ท่วมๆไปพี่รายการนี้600บาทพี่นะฮะเนื้อสามกษัตริย์ครับนะมาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับรายการที่7ครับ รายการที่7ครับมาเปิดกันพี่ โอ้โหรายการที่7เปิดออกมาครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารวัดโพสีนะฮะนี่ฮะหมายเลขคนเบอร์1929พี่หมายเลขคนเบอร์1929นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบนาคพี่นะครับนี่ฮะมาลุยกันต่อรายการที่8ครับ รายการที่8มาลุยกันพี่ รายการที่8เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับนะฮะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับนะจะสวยอย่างนี้เลยเลขคนเบอร์2210นะฮะเลขคนเบอร์2210นะครับหน้ากากชุบทองพี่รายการนี้500บาทเหมือนกันพี่500บาทเหมือนกันนะครับนะเอางี้กว่ารายการหน้ากากผมคิด400 400 500 450แล้วกันนะครับรายการหน้ากากผมคิด450เหมือนกันแบ่งปันพี่น้องกันไปนะครับแต่ถ้าใครเอาลุ้นก็450เหมือนกันนะพี่นะเหลือแค่7กับลุ้นสุดท้ายแล้วครับนะสำหรับลังนี้ลังแรกนะพี่นะเรามี2ลังนะครับโอ้โห คืออะไรพี่นะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำพี่ มาแล้วครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำมาออกองค์ที่9เลยพี่โอ้โห EP นี้เดือดอีกแล้วนะฮะ EP นี้เดือดอีกแล้วนะครับนะผมขออนุญาตแกะนะพี่นะ โอ้โห โอ้โห เนื้อเงินหน้ากากทองคำพี่ มีคราบเหล็กนิดนึงนะพี่นะมีคราบเหล็กนิดนึงนะพี่ นะครับ นะฮะมีคราบเหล็กนิดนึงนะพี่นะ เอางี้ดีกว่าพี่ เลขคนเบอร์28โอ้โหองค์นี้มีคราบเหล็กนิดนึงนะพี่นะเอาน่าจะใช้ยาขัดได้ นะครับมีคราบเหล็กคราบกาวนิดนึงฮะ รายการนี้ผมขอพิเศษเลยแล้วกันนะฮะผมขอคนที่ รับได้ครับมีน้ำยาเช็ดหน่อยนะพี่นะ มีน้ำยาขัดหน่อยนะครับ นี่ฮะมีน้ำยาขัดหน่อยนะพี่นะ เอาเลยไปรายการนี้ผมแบ่งปันพี่น้องแล้วกันนะครับเนื้อเงินไม่ใช่เนื้อเงินเพียวๆผมเปิดไป1,800รายการนี้ผมขอ 2,400 ผมปิดให้ครับขอ 2,400 ผมปิดให้ครับนะ ฮะ 2,400 นะฮะผมปิดให้ครับนะรายการที่9นะพี่นะรายการที่9พี่นะครับ 2,400 ผมปิดให้นะครับมาลุยกันต่อครับรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดออกมาครับพี่นะฮะรายการที่10เปิดมาครับ โอ้โห รายการที่10เปิดออกมาครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคเหมือนเดิมพี่หมายเลขโค้ดเบอร์27 27เหรอโอ้โห276พี่หมายเลขโค้ดเบอร์276นะพี่นะรายการสามกษัตริย์รายการนี้600บาทนะพี่นะรายการนี้600บาทนะครับนะ <coughs> มาลุยกันต่อครับรายการที่ไปพี่รายการที่11ครับ รายการที่11เปิดมาพี่นะครับรายการที่11เปิดมา โอ้โหเปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับน้ำเนื้อมหาชนวนมวลสารเพียวๆพี่สวยๆอย่างนี้เลยครับหมายเลขคนเบอร์2389พี่รายการนี้405ได้400บาทนะครับรายการนี้400บาทนะครับนะมาลุยกันต่อครับรายการที่12ครับ รายการที่2เปิดมาครับเป็นเนื้อทองระฆังนะฮะลงยาไล่สีพี่เนื้อทองระฆังลงยาไล่สีส้มแดงพี่นะฮะหมายเลขโค้ดอะไรเอ่ยหมายเลขโค้ดมองไม่เห็นพี่ หมายเลขโค้ดมองไม่เห็นครับแต่มีมาแล้ว2ตัว1303นี่ฮะลงยาไล่สีพี่รายการนี้เอาไปพี่พิเศษให้นะครับรายการนี้เอาพิเศษให้นะครับนะ500บาทเหมือนเดิมนะฮะมาลุยกันต่อครับรายการที่13ครับ รายการที่3เปิดมาพี่ รายการที่3เปิดเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะ รายการเพียวพี่400บาท นะครับรายการเพียว400บาทพี่3รุ่น1 3องค์ 1,000 พี่นะฮะเลขคนเบอร์1263พี่รายการนี้400บาทนะฮะรายการเพียวนะผมให้นะฮะผมให้3องค์พันนะครับนะ มาลุยกันต่อครับองค์ต่อไปพี่องค์ที่14ครับ องค์ที่14เปิดมาพี่โอ้โหเป็นผิวรุ้งอย่างเงี้ยฮะเป็นผิวรุ้งนะพี่นะนี่ฮะ เลขคนเบอร์1630ครับรายการนี้400บาทพี่นะฮะรายการนี้400บาทครับนะมาเปิดกันต่อลุยกันต่อรายการที่15ครับ รายการที่15เปิดกันพี่ รายการที่15เปิดมาพี่ โอ้โหผิวลุ้งมาต่อเนื่องนะผิวลุ้งมาต่อเนื่องครับเลขโค้ดอะไรเอ่ย เลขโค้ดอะไรเอ่ยพี่โอ้โหเลขโค้ดบังนะพี่ เลขโค้ดโดนบังนะครับ โอ้มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นนะรายการนี้400นะพี่นะรายการนี้400นะครับนะมาลุยกันต่อรายการที่16ครับ รายการ16เปิดมาโอ้โหเป็นลงยาไล่สีนะครับเป็นลงยาพิเศษไล่สีพี่รายการนี้500บาทเหมือนเดิมนะครับรายการนี้500บาทเหมือนเดิมครับรายการที่16ครับ ต่อมาเป็นรายการที่17ครับ รายการที่17เปิดมาพี่นะครับเปิดมาพี่ รายการที่17เปิดมาครับ โอ้โห เป็นเลขโค้ดเบอร์84 1847นะครับรายการนี้ผิวรู้นะ1847พี่โอ้โหสวยๆกันเลยนะครับมาลุยกันต่อรายองค์ที่18ครับ องค์ที่18เปิดมาพี่นะครับโอ้โห เป็นนวะลงยาม่วงนะครับหมายเลขโค้ดเบอร์425พี่หมายเลขโค้ดเบอร์425แล้วลงยาม่วงมหาอำนาจพี่รายการนี้ครับนายังสวยพี่นะครับมาลุยกันต่อรายการต่อไปพี่นะรายการที่19พี่ รายการที่19เปิดมาครับเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบทองพี่รายการนี้450บาทเลขค้นเบอร์1880นะครับเลขค้นเบอร์1880นะฮะมาลุยกันต่อครับรายการที่20ครับ รายการที่20เปิดมาพี่ โอ้โห เป็นเนื้อนวะลงยาพี่นะฮะเป็นเนื้อนวะลงยาน้ำเงินพี่นะครับหมายเลขค้นเบอร์261พี่หมายเลขค้นเบอร์261นะครับนี่ฮะรายการนี้ก็700บาทนะพี่นะฮะมาแกะกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่21ครับ รายการ21ครับเปิดออกมาพี่เนื้อสามกษัตริย์นะฮะเป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับหมายเลขค้นเบอร์นะฮะ907พี่รายการนี้รับไปพี่600บาทนะครับ600บาทนะครับมาลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่22ครับ รายการที่22เปิดมาครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับนะเลขค้นเบอร์1806พี่เลขค้นเบอร์81806พี่รายการนี้450 400 บาทครับมาแกะกันต่อครับรายการที่23ครับ รายการที่23เปิดมาพี่โอ้โหเป็นเนื้อทองคลังลงยาชมพูประกายเลขค้นเบอร์1713ครับ1713ครับประกายชมพูนะพี่นะเนื้อทองระฆังนะครับ500 บาทนะฮะมาดูกันต่อครับรายการถัดไปพี่รายการที่24ครับ รายการที่24เปิดมาครับ โอ้โหเนื้อมหาชนวนนะครับนะเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ ลงยาเหลืองพี่นะครับหมายเลขค้นเบอร์644ครับรายการนี้500 บาทนะพี่รายการที่24นะครับต่อมาเป็นรายการที่25ครับรายการสุดท้ายนะครับพี่นะครับใครจะเปิดลุ้น 450นะฮะ นะบอกเลยว่าท่วมแน่นอนพี่นะครับรายการสุดท้ายเปิดออกมาครับพี่ โอ้โห เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งหน้ากากเงินนะครับจะสวยอย่างนี้พี่หน้ากากเงินเลขค้นเบอร์นะฮะ2613พี่รายการนี้450 บาทนะฮะรายการนี้400 บาทครับสำหรับใครที่ชอบรายการไหนพี่สามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์หรือเบอร์โทรนะพี่นะบอกเลยท่วมๆเลยแน่นอนพี่นะครับวันนี้รุ่นพรประสิทธิ์นะครับวัดจัดสร้างของปู่มหาศิลายังไงก็ท่วมพี่อนาคตดีแน่นอนนะครับงั้นฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากครับ